ณใจกลางป่าลึกอันแสนสงบเงียบ ที่ซึ่งต้นไม้ใหญ่ยืนตระหง่านเสียดฟ้า แสงแดดรำไรลอดลงมาต้องพรมมอสีขจีบนพื้นดิน ที่นั่นมีบางสิ่งซ่อนเร้นอยู่ สิ่งนั้นคือ หลุมดำ วันหนึ่ง อเล็กซ์ หนุ่มน้อยนักสำรวจผู้เปี่ยมด้วยความอยากรู้อยากเห็น ก็ได้ก้าวเท้าเข้ามาในป่าแห่งนี้
ที่นี่มันเงียบสงบดีจริง
ทันใดนั้น อเล็กซ์ก็ชะงักฝีเท้า คล้ายได้ยินบางอย่างที่แปลกไปจากเสียงธรรมชาติรอบตัว
ๆ เมื่อกี้เสียงอะไรน่ะ
ความรู้สึกสงสัยนำพาเขาให้ก้าวลึกเข้าไปในส่วนที่มืดมิดกว่าเดิม ที่ซึ่งต้นไม้ดูเก่าแก่ยิ่งกว่าเดิม
เหมือนมีคนพูดอะไรบางอย่าง
ยิ่งก้าวเข้าไปใกล้ต้นไม้ใหญ่ที่เขาคุ้นเคยเท่าไหร่ หลุมดำที่เคยซ่อนเร้นก็ยิ่งปรากฏชัดขึ้นเท่านั้น ราวกับกำลังเชื้อเชิญ หลุมดำนั้นเริ่มขยายตัวช้าๆ แผ่ออร่าบางอย่างที่มองไม่เห็นออกมา อเล็กซ์รู้สึกได้ถึงแรงดึงดูดที่น่าขนลุก
นี่มันอะไรกัน
หัวใจเต้นรัวด้วยความกลัวและตระหนกตกใจ
เจ้าจะค้นพบความจริง
เขาถอยหลังกรูด สองตาจับจ้องไปยังหลุมดำที่กำลังขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ด้วยความหวาดผวา
ฉันต้องไปบอกคนอื่น
อเล็กซ์หันหลังกลับวิ่งสุดฝีเท้า พุ่งทะยานออกจากป่าลึกให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยไม่รู้เลยว่า หลุมดำนั้นกำลังจับจ้องมองเขา
หนีไปก็เท่านั้น
ป่ากลับมาเงียบงันอีกครั้ง ทิ้งไว้เพียงหลุมดำรอคอยการกลับมาของเขา
เรื่องราวยังไม่จบลงแค่นี้ โปรดติดตามชมตอนต่อไป อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เรา กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสุดพิศวงก่อนใคร แล้วพบกันใหม่ <laughs>